สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลัง อยู่กับGaming Design บริการดีไซน์ ออกแบบเว็บไซต์ต่างๆ โดยเฉพาะเว็บไซต์เกมนะครับ ก็ฝากกดไลค์แฟนเพจเพื่อติดตามข่าวสารด้วยนะครับ ก็จะมีเว็บนี่นะเว็บ รอสักครู่ครับ อาจจะนานหน่อยนึงเนาะ อันนี้เป็นบัตรของทางเรานะครับ อ้าว เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปเว็บลัดเลยแล้วกันนะครับ ไปที่เว็บนี้ก็ได้นะครับนี่ เว็บนี้จะ ไวกว่ามาก เราก็จะมาถึงตรงนี้นี่กดไลค์แฟนเพจตรงนี้นะครับ แล้วก็สมมุติว่า ไม่สมมติดิ เราจะมาชำระเงินกันใช่ไหม จะกดชำระเงิน แล้วผมก็จะสมมติชื่อไป ว่า MAYD คือชื่อผมเอง อีเมลก็ แบบนี้ ลาทูมันนี่บอกว่า จ่าย ทาง Gaming Design แบบนี้ ก็เอา ID บัตร Gaming Design มาแทน ก็เขียนว่า 14547 จุดใช่ไหม 1547 นี่ .tk นะครับ ID กาลีน่าก็สกายก็นี่ จ่ายทางบัตรนี้แล้วก็กดชำระเงินไป มันก็จะได้แล้ว ก็ ให้ท่านรอรับ อีเมล หรือว่า เราอาจจะมาโพสต์ลงตรง แฟนเพจก็ได้นะครับ <coughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมานะครับ สวัสดีครับ